สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเนตที่ปรึกษาการขายประจำร้านหอจก บี เอ คาร์เซอร์วิสพะเยานะครับผม วันนี้นะครับผมก็เตรียมส่งมอบรถนะครับ เป็น Ford Ranger นะครับ เอ็กซ์ แอล Plus นะครับผม ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะฮะ อ่า เตรียมส่งมอบรถให้กับคุณมนุเชษฐ์นะครับผม นะฮะ ส่งมอบถึงที่นะครับที่จังหวัดราชบุรีนะครับผม นะฮะ ที่อำเภอดำเนินสะดวกนะครับผม อ่ะฮะ ก็คันนี้นะครับ ลูกค้ายังไม่เห็นรถเลยนะครับผม ดูมาจากช่องทาง อาออนไลน์นะครับ Facebook นะครับผม จากเพจร้าน บี เอ Car Service พะเยานะครับผม ก็เราก็ได้ทำการเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อย เช็ครถ สิบเก้า รายการนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ แถมท่อให้นะฮะ แล้วก็กันชนหลังให้นะครับผม นะ ตอนนี้นะครับ ลูกค้าตัดสินใจเลือกซื้อรถกับเรานะครับ โดยมี อ่า มีรถตู้นะครับ มา turn กับเรานะครับ เป็นรถตู้ หัวจรวดปี สามเก้า นะครับผม มา turn กับเรานะครับ นี่นะฮะ ก็ เราไม่เห็นรถลูกค้า เราก็ยินดีรับ turn นะครับ อ่า เราวัดใจใส่กันเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ ลูกค้าใช้เงินออกรถไปจองเพียง เก้าสิบเก้า บาทนะครับผม รถคันนี้นะครับ เรารับประกันหลังการขายให้กับลูกค้าไปเลยนะครับ ห้า ปีนะครับผม รับประกันการันตีเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้กับลูกค้าไปเลยนะครับ ตรวจสอบเจอรถมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ เรายินดีรับซื้อคืนปิดบัญชีให้นะครับ แถมค่าเสียเวลาให้อีก สามแสน บาทนะครับผม อ่า ออกรถกับที่นี่ หจก บี เอ คาร์เซอร์วิสพะเยานะครับ นะ กับผมเซลเน็ตที่ปรึกษาการขายนะครับผม ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับผม อ่า ท่านใดที่กำลังรับชมนะครับคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผม อยู่จังหวัดไหนก็ซื้อรถกับผมได้เลยนะครับผม ยินดีมากๆนะครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับ มีบริการส่งมอบถึงที่นะครับผม ทั่วประเทศ อ่ะ หนึ่งปีแรกนะครับ เรามีบริการรถยกรถลากฟรีนะครับผม มีรถใช้งานในระหว่างซ่อมนะครับผม ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ถ้ารถมีปัญหานะครับ ติดต่อมาหาเราได้เลย เรามีบริการ ซ่อมให้ฟรีนะครับผม ภายใน ห้า ปีแรกนะครับผม โอ้โห การรับประกันแบบนี้นะครับ มีที่นี่ที่เดียวที่จังหวัดพะเยานะครับ ร้านหอจก บี เอ คาร์เซอร์วิสพะเยานะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขออวยพรให้ลูกค้านะครับ คุณมนุเชษฐ์นะครับผมได้รถคันนี้ไปครอบครองแล้วก็ขอให้ลูกค้านะครับ มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับนะประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับผมเฮงเฮงรวยๆเจริญรุ่งเรืองในที่ในหน้าที่การงานนะครับผมมีแต่ความโชคดีตลอดไปนะครับผม สวัสดีครับ